คลัสเตอร์สนามบินเถาหยวนขยายวงกว้างออกไป เมื่อวานนี้พบติดเชื้อ 11 ราย วันนี้พบติดเชื้อเพิ่ม 6 ราย และยังมีผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ 26 ราย โดยครึ่งหนึ่งมาจากยุโรปและอเมริกา เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อในประเทศ 11 ราย ในจำนวนนี้มีคลัสเตอร์ในครอบครัวหนึ่งที่น่าเป็นห่วง ประกอบด้วยเด็กชายอายุไม่ถึง 5 ขวบ และสมาชิกในครอบครัวอีก 4 คนก็ติดเชื้อ จากการสอบสวนโรคพบว่าในจำนวนนี้เป็นผู้อนุบาลท้องถิ่นและสามี ซึ่งเป็นพนักงานเก็บรถเข็นกระเป๋าที่สนามบินเถาหยวน ซึ่งเพื่อนร่วมงานติดเชื้อ 1 ราย รวมคลัสเตอร์นี้ติดเชื้อ 6 คน ส่วนในกรุงไทเปพบคนขับแท็กซี่ป้องกันโรคติดเชื้อ 1 ราย เป็นชายอายุ 60 ปีเศษ เคยฉีดวัคซีนโมเดอร์นาครบ 2 เข็มแล้ว คาดว่าเป็นเชื้อเก่าไม่เกี่ยวกับคลัสเตอร์สนามบินเถาหยวน
疫调是还没有发现他曾经载过这个确诊者啦哈。
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกรุงไทเป นิวไทเป จีหลงและเถาหยวน การเยี่ยมญาติที่สถานพักฟื้นคนชรา และผู้ที่จะเข้าพักฟื้นรายใหม่ ต้องแสดงใบรับรองผลตรวจโควิดเป็นลบภายในเวลา 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 11 มกราคมนี้เป็นต้นไป ผู้เดินทางมาจากยุโรป อเมริกา ตะวันออกกลาง ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ลงเครื่องแล้วให้ตรวจ PCR ฟรีทันที หากผลตรวจเป็นลบส่งไปกักตัวที่โรงแรมกักโรค ผลเป็นบวกส่งไปโรงพยาบาล หลังผู้อนุบาลซึ่งเป็นภรรยาของพนักงานเก็บรถเข็นที่สนามบินติดเชื้อและแพร่เชื้อให้ลูกชายซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนประถมทำให้ต้องปิดเรียนทั้งโรงเรียนเด็กคนนี้ได้แพร่เชื้อให้เพื่อนนักเรียนอีกคนหนึ่งที่เรียนกวดวิชาด้วยกันแต่เรียนโรงเรียนประถมคนละแห่งทำให้2โรงเรียนนี้ต้องปิดเรียนและเร่งตรวจคัดกรองผู้สัมผัส นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนมัธยมในเถาหยวนอีก2แห่งต้องปิดเรียน1วันขณะนี้มีโรงเรียนต้องปิดเรียนเพราะคลัสเตอร์นี้แล้ว4แห่ง เทศบาลเถาหยวนประกาศไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้ออาทิร้านสะดวกซื้อโอเคมาร์ทในเขตจงลี่แห่งนี้ผู้ติดเชื้อเคยมาติดต่อกัน5วันสวนสาธารณะผูติ่งเขตต้าซีทางการระดมเจ้าหน้าที่เร่งทำความสะอาดและฆ่าเชื้อนอกจากนี้ยังมีไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อในห้างร้านหม้อไฟลานจอดรถศูนย์กิจกรรมและร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นต้น เถาหยวนประกาศเพิ่มความเข้มข้นมาตรการป้องกันโรค6รายการที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือการจำหน่ายสินค้าที่ใช้ช่วงเทศกาลตรุษจีนร้านไฮเปอร์มาร์เก็ตและห้างสรรพสินค้าห้ามชิมอาหารและห้ามทดลองใช้สินค้านอกจากนี้ห้ามสถานศึกษาให้ยืมใช้สถานที่จัดกิจกรรมต่างๆเป็นเวลา1เดือนรวมถึงห้ามจัดกิจกรรมขนาดใหญ่ทุกประเภทไปจนถึงช่วงหลังตรุษจีน คลัสเตอร์สนามบินเถาหยวนพบติดเชื้อต่อเนื่องทำให้กรุงไทเปและนครนิวไทเปเพิ่มความเข้มข้นมาตรการป้องกันโรควันที่ 10 มกราคมนี้โหโยอีผู้ว่าการนครนิวไทเปคาดการณ์ว่าช่วง 2 สัปดาห์ก่อนตรุษจีนจะเป็นช่วงที่ระบาดสูงสุด นิวไทเปเพิ่มความเข้มงวดมาตรการป้องกันโรคในห้างห้ามมีการลองชิมอาหารและควบคุมจำนวนคนจำกัดให้1คนต่อ 2.25 ตารางเมตรผู้ว่านิวไทเปเรียกร้องรัฐบาลควรตรวจ PCR ผู้เดินทางเข้าประเทศและจัดทำรายชื่อกลุ่มประเทศเสี่ยงสูง ไทเปเปิดให้ฉีดวัคซีนเข็ม 3 แล้ววันนี้เปิดแค่ชั่วโมงเดียวคนแห่จองกว่า 80,000 คนวัคซีนถูกจองหมดตั้งแต่เที่ยงผู้ว่าไทเปเรียกร้องจองไม่ได้ไม่ต้องกังวลเตรียมตั้งจุดบริการฉีดวัคซีนและเปิดให้จองใหม่ 14 มกราคมนี้ มาดูสภาพอากาศในสัปดาห์นี้กันตั้งแต่วันจันทร์ที่ 10 มกราคมเป็นต้นไปภาคกลางขึ้นมาถึงภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงอย่างฮวบฮาบภาคกลางและภาคใต้ยิ่งดึกอากาศยิ่งหนาววันอังคารมวลอากาศหนาวกำลังแรงเคลื่อนลงมาอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องกลางดึกวันอังคารถึงเช้าวันพุธเป็นช่วงที่อากาศจะหนาวที่สุด
预期呢，它的低温有可能在台北市的低温可能在12度的上下，也就是说，有机会挑战今年最强的一波冷气团哦。
ระหว่างคืนวันจันทร์ถึงวันอังคารภาคเหนือและภาคตะวันออกมีฝนตกเป็นหย่อมๆภาคกลางภาคใต้อาจมีฝนเล็กน้อยวันพุธปริมาณไอน้ำลดลงและมวลอากาศหนาวอ่อนกำลังลงวันพุธถึงวันศุกร์อุณหภูมิสูงขึ้นไม่มากนักยังต้องดูแลรักษาความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย ช่วงวันอังคารนี้ภาคเหนือภูเขาสูงตั้งแต่ 2,500 เมตรขึ้นไปภาคกลางตั้งแต่ 3,000 เมตรขึ้นไปหากปริมาณไอน้ำและอุณหภูมิพอเหมาะมีโอกาสที่จะมีหิมะตกสัปดาห์นี้อากาศจะหนาวเย็นตลอดสัปดาห์ต้องรอถึงวันเสาร์และอาทิตย์อากาศจึงจะเริ่มอบอุ่นขึ้น